สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถกันนะ รถมีคันเดียวด้วยนะคะ คันนี้จะเป็นรถโชว์แต่งอุปกรณ์นะคะออฟโรดนะคะ 4 wheel นะคะ ขึ้นเขาดีเลยนะคะ จะเป็นมิตซูนะคะ มิตซูไททันนะคะ หัวเดียว single cab นะคะ ตัวชุดแต่งตัวนี้นะคะ จะบอกว่านำเข้ามาจากออสเตรเลียเลยนะคะ ของตัวรถนะคะ ชุดแต่งนะคะ TJM นะคะ ชุดแต่งเฉพาะรอบคันนะคะ ยังไม่รวมช่วงล่างนะคะ เป็นแสนเลยนะคะ ตัวรถนะคะ รายละเอียดนะคะ ไมล์ก็น้อยด้วย ไมล์อยู่แค่หมื่นกว่าโลแค่นั้นเอง รถปี 23 นะคะ ตัวรับประกันนะคะ ตัวรับประกันโครงสร้างนะคะ ยังเหลืออยู่นะคะ 5 ปีนะคะ 100,000 กิโลนะคะ ตัวรถนะคะจะเป็นตัวออฟโรดใส่โช้คมาเต็มเลยนะคะ ชุดแต่งเลย เป็นแสนเลย น่าจะ up แสนด้วยนะคะ ช่วงล่างนะคะ เซ็ตมาเต็มเลยนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันเลยบันไดขึ้นลงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดา four นะคะ ดูได้เลยยางออฟโรดนะคะโช้คหน้าโช้คหลังเต็ม max เลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ4x4นะคะ ตัวนี้จะเป็นแรงม้านะคะ แรงม้า184แรงม้านะคะ ตัวรถนะคะ ไว้ลากเรือด้วยนะคะ ตัวนี้ นะคะ บันไดขึ้นลงมีนะ บันไดขึ้นลงมี รถสวยกิฟขึ้นเขาดีเลยตัวนี้มีคันเดียวด้วยนะคะ จะบอกว่าไม่นานคันนี้น่าจะไปเร็วเลยนะคะ จะเป็นรถโชว์นะคะ เต็มเต็มจัดเต็มเลยนะคะ เครื่องเดิมคืออุปกรณ์เดิมหมดทุกอย่างนะคะ แต่เป็น single cab นะ ตัวนี้จะเป็นรถโชว์เฉยๆนะ จะไม่ได้เป็นรถใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อน เกียร์นะคะ จะเป็น6เกียร์ เกียร์ธรรมดานะคะ ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ เครื่องเสียงเดิมเลยนะคะ อุปกรณ์จัดเต็ม max เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรายละเอียดห้องเครื่องกันก่อน นะคะ ห้องเครื่อง ลองดูห้องเครื่องกันก่อนนะคะ ห้องเครื่อง อ่ะ นะคะเราก็จะบอกว่าไม่แค่จริงๆแค่หมื่นกว่าโลแค่นั้นเอง ดูห้องเครื่องกันก่อน ฟูลเต็มไม่นานนะคะรถคันนี้มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ ใครมาเร็วได้เร็วนะคะ ราคา600,000นะคะ620,000นะคะ9,000นะคะ ตัวรถนะคะ ฝาโปรงไม่เคยแกะนะคะ ห้องเครื่องสวยกริบเลยนะคะ หน้าสวยนะ หน้าสวย นะคะ ใครหารถขับเคลื่อน4ล้อนะ ของแบรนด์มิตซูนะ แล้วตัวนี้จะบอกว่าอุปกรณ์เป็นแสนนะคะ แต่งเป็นแสนเลยนะคะ เดี๋ยวเราแปะราคาไว้นะคะ สายด่วนได้เลยนะคะ สายด่วนได้เลยนะคะ แปะราคาแปะเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ ยังไงรีบทักมานะคะ คันนี้ไม่นานเดี๋ยวไปเร็วแน่นอน